นี้ สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ซ่าให้สุดทุกดนตรี ริโคล่าลูกอมสมุนไพรช่วยให้สดชื่นชุ่มคอ L'Oreal Paris Elseve
เดี๋ยวพอพี่หมอนออกมาใช่ไหม ให้ทุกคนเนี่ยนะ แต่งเรื่องแบบว่าไอ้พวกข่าวที่เราเคยได้ยินมาเรื่องที่แบบว่าทิ้งให้คนแก่อยู่บ้านคนเดียวแล้วก็เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรื่องร้ายๆอ่ะนะแต่งขึ้นมาคนละเรื่องเชื่อถ้าเกิดพี่หมอนได้ฟังเยอะๆเดี๋ยวแกก็จะเริ่มคิดถึงแม่เริ่มเป็นห่วงแล้วก็กลับบ้านไปเอง
นี่นี่นี่ทุกคนดูนี่สิอยู่ๆนะแม่พี่ก็ไลน์มาถามพี่ว่าหมอนแกอยู่ที่ไหนโอ้ยใครจะบอกละแม่บอกก็รู้ดิเอ้ย
ดู ดูดู เจ้านายกูทำตัวเป็นเด็กอนุบาลเลย
เอาเริ่มเลย
โอ้ยนี่พี่ต่อ ได้อ่านข่าวนี้ไหมวะที่เขาปล่อยคนแก่อยู่บ้านคนเดียวแล้วโดนปล้นน่ะโดนปล้นไม่พอโดนข่มขืนโดนข่มขืนไม่พอโดนฆ่า
ฮะ
มึงอย่าใส่คดีเยอะเก็บคดีไว้ให้คนอื่นเขาพูดบ้างเดี๋ยวคนอื่นไม่มีเรื่องพูด
เออนั่นแหละ
โห น่ากลัวเนอะ ที่ให้คนแก่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
ใช่
นี่พอใจก็เพิ่งเจอข่าวในอินเทอร์เน็ตนะคะเขาบอกว่าทิ้งคนแก่อยู่บ้านคนเดียวลื่นล้มลูกกลับมาช่วยไม่ทันตายเลย
โอ้ น่ากลัวเนอะทิ้งให้คนแก่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
ใช่ พี่ก็เจออยู่ข่าวหนึ่งค่ะทิ้งให้คนแก่อยู่บ้านคนเดียวถูกไฟช็อตตายเห็นเขาว่ากันว่าถ้ามีลูกหลานอยู่ด้วยคงช่วยไว้ทัน
โอ้โห น่ากลัวเนอะทิ้งให้คนแก่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
ใช่
ทิพย์ก็เคยได้ยินข่าวเหมือนกันนะคะมีอยู่ข่าวหนึ่งมีคนแก่อยู่บ้านคนเดียวแล้วเขาอาบน้ำใช่ไหมคะเสร็จแล้วเขาโดนไฟช็อตก็เลยล้มลงหัวฟาดพื้นเสร็จแล้วก็ ไม่มีใครมาช่วยแล้วแล้วเขาโดนโจรปล้นด้วยค่ะแล้วแล้วเสร็จแล้วก็โดนโดนข่มขืนแล้วก็โดนฆ่าด้วยค่ะ
พี่เอาของเราสามคนมารวมกันนี่
ใช่ก็มันคิดไม่ออกอ่ะ
โห น่ากลัวจริงๆนะทิ้งให้คนแก่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆ
ใช่ พอได้แล้ว ฉันรู้นะว่าทุกคนอ่ะพยายามจะพูดให้ฉันกลับบ้านแต่ขอโทษ ฉันไม่กลับ
แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับพี่หมอนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า คนเราเนี่ยก็ไม่ควรประมาทนะครับ
ก็ถูกค่ะมันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่มันไม่เกิดหรอกเพราะว่าแม่พี่เนี่ยไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวมีทั้งแม่บ้านมีทั้งคนขับรถอยู่ด้วยไง
แล้วถ้าเกิดคนขับรถแล้วแม่บ้านอยู่ดีก็ ออกไปจากบ้านพร้อมๆกันล่ะครับ
เออ
ไม่มีวันเพราะแม่ไม่เคยอนุญาตให้สองคนนี้เข้าไปพร้อมๆกันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งอยู่เป็นเพื่อนแม่เสมอ
โอเคกูว่าให้พี่หมอนนอนนี่แหละแม่เขาไม่เป็นไรหรอก บ้านเขาปลอดภัยขนาดนี้ไอ้บ้าคุ้มกันอย่างฐานทัพ
พี่หมอนผมรู้นะครับว่าพี่เนี่ยกำลังงอนกับแม่อยู่ แต่ว่า ไอ้สิ่งที่เราคุยกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วมันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับพี่ ไอ้อย่างที่ทิพย์เคยพูดว่า คนเราเนี่ยเวลาเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนจริงๆแล้วเราก็รู้ไม่ได้ด้วยว่าคนที่เรารักหรือคนที่เขารักเราเนี่ย เขาจะมาจากเราไปเมื่อไหร่วันไหน แต่ว่าวันนี้ที่เรายังมีเวลาเหลืออยู่เนี่ยเราก็ควรจะใช้เวลาที่เรามีอยู่เนี่ยให้คุ้ม ดูแลท่านให้ดีที่สุดนะครับ
จริงด้วยค่ะพี่ทิพย์ เราไม่รู้เลยนะคะว่าเราจะจากกันไปตอนไหนเราควรจะใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักมากๆดีกับพี่ต่อเถอะนะคะ
เดี๋ยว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  มันมาเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ยเอาเรื่องพี่หมอนก่อนไหมเนี่ย โอ้ยนี่ก็เนียน
เอาละค่ะ พี่ยอมกลับบ้านก็ได้แต่ว่ามีข้อแม้ข้อหนึ่ง ทุกทุกคนต้องพยายามช่วยพี่คิดนะคะว่าต้องทำยังไงพี่ถึงจะแอบคุยกับน้องโจได้โดยที่แม่พี่จับไม่ได้พี่ถึงจะยอมกลับบ้าน
เรื่องนี้ไม่มีปัญหาเลยปรึกษาพี่ต่อมานี่บอกเลยคนอย่างมันถ้าไม่มีหูนี่ปลาไหลดีๆนี่เองนะ
ต่องั้นช่วยพี่คิดหาวิธีหน่อยสิคะว่าทำยังไงแม่พี่ถึงจะจับไม่ได้อะ
สบายมากคุณมาถูกดงแล้วครับ
กลัวมาก บ้านนี้เป็นดง
คุณยมคะตอนที่คุณยมคบกับมิ้นน่ะเขาว่าดูแลคุณยมอย่างนี้บ้างไหมคะ
อ๋อเจ๊มิ้นเหรอครับ ไม่หรอกครับกระด้างเป็นยางมะตอยเลยครับ
มิ้นจ๋าถ้าโอกาสหน้าได้มีแฟนใหม่อ่ะให้พี่เทรนให้นะจ๊ะจะได้ไม่ต้องเลิกกันอีก ขอบใจจ้า คุณอู๊ดคุณขั้นเทพที่คุณสองคนเนี่ยชอบออกมาเที่ยวข้างนอกอย่างนี้เป็นเพราะว่าแฟนของคุณเนี่ยเอาใจไม่เก่งใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับพี่น้องครับ
ผู้หญิงน่ะมักจะไม่รู้ไม่เข้าใจว่าแฟนต้องการอะไรถ้าแฟนเราเนี่ยนะต้องการจะไปเที่ยวเราเราก็แค่เป็นเด็กเราให้เขา แต่ถ้าแฟนเนี่ยต้องการจะไปเที่ยวอาบอบนวดเราก็แค่เป็นหมอนวดให้เขา
เออ ไม่สาธิตเหรอครับเป็นหมอนวดเป็นยังไงครับพี่น้องครับ
สาธิตที่นี่ไม่ได้หรอกค่ะต้องไปสาธิตให้ดูที่ห้อง
เอองั้นงั้นไปกันเลยครับผมอยากเห็นแล้วครับพี่น้องครับ
นี่แล้วคุณขั้นเทพน่ะไม่อยากดูด้วยเหรอคะ
ผมไม่ตอบดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะดูไม่ดี
ค่ะ
คราวหน้า
เลยเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะพอเป็นที่ห้องอ่ะบุ๋มไม่ใช้หรอกค่ะทิชชู่อย่างเงี้ยเช็ดปากเงี้ย
พาผมไปเยี่ยมพวกอีออแป๊บหนึ่งได้ไหมครับพี่น้องครับ
ได้ครับ
เออ
ขอตัวแป๊บนะครับ
ขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ น้องกระเทพครับน้องกระเทพคิดเหมือนผมไหมพี่น้องครับ
คิดสิพี่ พี่อยากเป็นพี่ยมใช่ไหม
ครับ ไม่ใช่ นี่น้องกระเทพอยากเป็นไอ้ยมเหรอครับพี่น้องครับ
เอ้าก็ถ้าแฟนเราทำอย่างที่คุณบุ๋มว่าจริงนะ ผมไม่ออกจากบ้านเลยพี่
โอ้ยมันก็จริงอยู่แต่เอาเป็นว่า เอาเรื่องที่ผมจะคุยกับน้องขั้นเทพก่อนดีกว่า ผมว่านะ ที่ไอ้ยมมันพาคุณบุ๋มมาวันนี้ เพราะมันตั้งใจจะให้เจมิ้นหึงแน่นอนพี่น้องครับ
เพื่ออะไรพี่ พี่ยมกับเจมินเขาเลิกกันแล้วนี่
ใช่ใช่เขาเลิกกันไปแล้ว
อุ้ยสารแหน่ น้องขั้นเทพ น้องขั้นเทพเคยได้ยินพี่เบิร์ตกล่าวเอาไว้ไหมครับพี่น้องครับ ถ่านไฟเก่ามันร้อนรอวันรื้อฟื้น แล้วคนมาทีหลังต้องทน <laughs> มันเลยยังไม่กินคุณบุ๋มไงครับพี่น้องครับมันรอไปรื้อฟื้นถ่านไฟเก่ากับอีเจมินก่อน
เหรอพี่ แต่คนชั่วอย่างพี่ยมไม่น่าคิดแบบนี้นะ เขาน่าจะไปกินคุณบุ๋มมากกว่า
ถูก ใช่ไงพี่น้องครับน้องขั้นเทพมาถูกทางแล้วแต่คิดดูนะ วันก่อนเนี่ยไอ้ยมมันออกไปกับคุณบุ๋มแล้วมันกลับมาโกหกพวกผมว่ามันได้ไปขาลอยกับคุณบุ๋มเรียบร้อยทั้งๆที่มันยังไม่ได้มีอะไรกับเขาเลยขนาดเขา เป็นคนที่น่ามีอะไรด้วยมากแต่มันก็ไม่มี ผมว่า มันกำลังต่อรองอะไรบางอย่างกับเจมินอยู่อย่างแน่นอนพี่น้องครับ
กลับห้องกันดีไหมคะ
ดีครับได้เลยครับ แต่เออเดี๋ยวขอไปคุยธุระกับเจมินแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมานะครับ เจ๊
อะไร
จะเอายังไงฮะ คุณบุ๋มเนี่ย เขาจะไม่ใช้ส้อมป้อนฉันนะเขาจะใช้ปากป้อนฉันนะนะ
ก็ให้เขาป้อนไปดิ
ไม่เอาอะ ก็ฉันไม่อยากให้คุณบุ๋มเขาป้อนนะ ฉันอยากให้คุณผู้หญิงป้อนมากกว่าครับ
แหละ ฉันเห็นเขาป้อนแกทีไรแกก็กินตลอดอ่ะ
เอาไง เขามาดีขนาดนี้ จะยอมไปจัดแมตช์กระชับมิตรกับฉันไหมหรือจะให้ฉันไปจัดแมตช์กระชับมิตรกับคนอื่น เอายังไง โอเคให้เวลาคิดห้านาที แล้วจะมาเอาคำตอบ เออคุณบุ๋มครับคือว่าอย่างนี้นะครับ ทางร้านมีปัญหานิดหน่อยครับผมต้องขอเวลาเคลียร์เรื่องบัญชีก่อนนะครับผม
อืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะแหมบุ๋มมารอมาตั้งหลายอาทิตย์แล้วรออีกแป๊บเดียวมันจะเป็นไรไป
อืมยินดีครับ
เมื่อกี้เนี่ย ไอ้ยมมันต้องไปตกลงอะไรบางอย่างกับเจ๊มิ้นอย่างแน่นอนพี่น้องครับ
เราไปถามเจ๊มิ้นกันไหม
อุ้ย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  พูดอย่างกับไม่รู้จักนิสัยไอ้สองตัวนั้นอย่างนั้นนะพี่น้องครับ กว่าที่ผมจะรู้ว่ามันแอบกินกันก็เป็นปีแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่ไม่รู้แหละ ผมจะต้องสืบรู้ให้ได้ว่าที่ไอ้ยมมันพาคุณบุ๋มมาทำให้เจ๊มิ้นหึงเนี่ย เพื่ออะไร